ไปเที่ยวซิมิลันใน สอง นาทีกัน ทริปนี้นะคะมีบริการรถรับส่งทั้งภูเก็ตและเขาหลักค่ะ ถึงท่าเรือแล้วพี่ๆพนักงานคอยต้อนรับนะคะ เราเลือกเดินทางกับ Sea Star Premium Trip เหมือนเดิมค่ะ ค่อนข้างที่จะประทับใจในการบริการของเขานะคะ มีบริการอาหารเช้าหนึ่งมื้อ สามารถเลือกทานได้ตามอัธยาศัย มีฟรีตีนกบ ฟรีอุปกรณ์ดำน้ำ ผ้าเช็ดตัวค่ะ ทริปนี้เราเลือกเดินทางกับเรือสปีดคาตามารันสองชั้นนะคะ เพราะว่าเรือสองชั้นเนี่ยมันจะกระแทกน้อยกว่าเรือสปีดโบ๊ทธรรมดาแล้วก็นั่งสบายกว่าค่ะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที เรือออกจากท่าเรือทับละมุนะคะ ระหว่างฟังพี่ไกด์ inform โปรแกรมบรรยากาศของเรือนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ จุดดำน้ำจุดแรกที่เกาะห้าเกาะหกค่ะ พี่ๆไกด์คอยอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยค่ะ เราสามารถกระโดดลงเล่นน้ำจากตาข่ายบนดาดฟ้าเรือได้นะคะ ใครที่ไม่ลงเล่นน้ำสามารถหามุมถ่ายรูปสวยๆบนดาดฟ้าเรือได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมุ่งหน้าไปต่อที่เกาะสี่หรือที่เรียกกันว่าเกาะเมี่ยงค่ะ เรามาที่เกาะนี้เพื่อรับประทานอาหารกลางวัน เมนูกลางวันเราจะเป็น set box ค่ะ ทานแบบส่วนตัวกล่องใครกล่องมันเลย อาหารน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยบนชายหาดค่ะ เลือกถ่ายรูปก็ได้ นอนอาบแดดก็ได้ค่ะ หลังจากใช้เวลาที่นี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะมุ่งหน้ากันต่อไปยังจุดถัดไปค่ะ จุดถัดไปเราจะแวะดำน้ำกันที่เกาะบางงูหรือว่าเกาะกาวค่ะ สามารถเล่นน้ำจากเรือได้ปกติเหมือนเดิมเลย มีเวลาดำน้ำประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ หลังทำกิจกรรมดำน้ำเสร็จแล้วพี่ๆไกด์ก็จะแจกผลไม้ตามฤดูกาลให้นะคะ ส่งท้ายกันด้วยไฮไลท์ของโปรแกรมนี้นะคะ นั่นก็คือจุดชมวิวหินเรือใบค่ะ ใครที่มาทริปซิมิลันดำน้ำดูปะการังแล้ว นั่งเรือแล้วแต่ไม่ได้มาจุดนี้ เรียกได้ว่ามาไม่ถึงเกาะซิมิลันนะคะ เกาะแปดน้ำจะค่อนข้างใสแล้วก็สวยมากๆค่ะ ชายหาดก็นุ่มมากๆสมคำล่ำลือเลยค่ะ ได้เวลาอำลาเกาะซิมิลันกันแล้วนะคะ มุ่งหน้ากลับท่าเรือกันเลยค่ะ เราใช้เวลากับท่าเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเหมือนเดิมค่ะ ที่ท่าเรือก็จะมีกรอบรูปขายแล้วก็มีบริการอาหารเย็นให้นะคะ สามารถเลือกทานได้ตามอัธยาศัยเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำ บาร์บีคิว หรือว่าหมี่ผัดนะคะ ถ้าสนใจจองทัวร์สามารถสอบถามได้ตามข้อความที่ขึ้นให้ด้านบนได้เลยนะคะ